สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูหวานนะคะ ในวิชาศิลปะค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องสาระทัศนศิลป์นะคะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ วันนี้เราเรียนเรื่องของงานปั้นนะคะเด็กๆ งานปั้นเราจะใช้วัสดุอุปกรณ์สำหรับงานปั้นนะคะ ก็ได้แก่ดินเหนียว พวกดินน้ำมันนะคะ กระดาษนำมาแช่น้ำให้เปื่อยยุ่ยนะคะ จากนั้นก็ นำมาผสมกาวลาเท็กซ์นะคะ แล้วก็เอามาปั้นตามรูปแบบที่เราต้องการได้เลยนะคะ แล้วก็รอให้แห้งนะคะ ก็จะได้ผลงานที่เราต้องการนะคะ อาจจะเป็นขี้เลื่อยผสมกาวแป้งเปียกก็ได้ค่ะ เป็นขี้ผึ้งหรือว่าจะเป็นปูนปลาสเตอร์นะคะนำมาขยำขยำบีบีปะปะคลึงให้เป็นรูปต่างๆได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ สิ่งที่สามารถนำมาดัดแปลง ในงานของงานปั้นนะคะ ไม่ไม่ใช่ว่าเราจะเอา เฉพาะดินเหนียวดินน้ำมันหรือว่ากระดาษอย่างเงี้ยมาปั้นอย่างเดียวนะคะ เราจะต้องมีอุปกรณ์ในการเสริมเพื่อที่จะให้งานปั้นนั้นออกมาสมจริง และเหมือนจริงและก็สวยงามด้วยนะคะ เราจะใช้ไม้บรรทัด ใช้ดินสอ ใช้ลวด ใช้กรรไกรหรือว่าใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ หรือว่าเราต้องใช้แผ่นพลาสติกนะคะ เอาไว้รองสำหรับรองพื้นได้นะคะ แบบสิ่งเหล่านี้นะคะจะเป็นอุปกรณ์เสริมนะคะสำหรับการปั้นนะคะเด็กๆ เรามาดูเรื่องของประเภทของงานปั้นนะคะ งานปั้นนะคะแบ่งออกเป็นสามประเภทนะคะ หนึ่ง การปั้นแบบนูนต่ำ การปั้นแบบนูนต่ำนะคะ เป็นการปั้นรูปให้นูนขึ้นมาจากพื้นเพียงเล็กน้อยนะคะ เช่นลักษณะของเหรียญบาทนะคะ เด็กๆเห็นเหรียญบาทเหรียญห้าบาทเหรียญสิบบาทไหมคะ นั่นแหละคือคือการปั้นนะคะ เป็นการปั้นนูนต่ำนะคะ เด็กมองเห็นขอบจากที่เป็นความสูงนะคะ ความสูงของเหรียญนะคะ อันนั้นก็คือแบบการปั้นแบบนูนต่ำนะคะ สอง การปั้นแบบนูนสูง การปั้นแบบนูนสูงเนี่ยจะทำให้สูงขึ้นมาจากพื้นนะคะ มองเห็นว่าเป็นรูปร่างนะคะ ที่เป็นรูปนูนๆชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรูปปั้นบริเวณฐานอนุสาวรีย์นะคะ ประชาธิปไตยนะคะ หรือรูปปั้นตาม ฝาผนังนะคะ ในวัดในโบสถ์นะคะ และสามนะคะ การปั้นลอยตัว การปั้นลอยตัวเป็นการปั้นรูปที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนรอบด้านเลยนะคะ มองเห็นความสูงความต่ำหรือปั้นเป็นรูปร่างขึ้นมาเลยนะคะ เด็กๆ อย่างเช่นพระพุทธรูปหรือ รูปปั้นของ บุคคลสำคัญนะตามอนุสาวรีย์ต่างๆนะคะ อันนี้คือประเภทของงานปั้นนะคะเด็กๆ มาดูวิธีการปั้นนะคะ การปั้นนะคะเราจะเป็นการขดนะคะหรือปั้นให้มันเป็นรูปขึ้นมานะคะวัสดุอุปกรณ์ของเราเนี่ยอาจจะเป็นดินเหนียวดินน้ำมันแต่สำหรับเด็กๆนะคะในตอนนี้น่าจะเป็นดินน้ำมันเหมาะสมที่สุดนะคะอ่า ดินน้ำมันนะคะนำมาปั้นนะคะพรมถ้าเป็นดินเหนียวอาจจะนำมาพรมน้ำนิดหน่อยนะคะใส่น้ำเยอะไปก็อาจจะทำให้ เลอะแฉะมือนะคะแต่ถ้าพรมน้ำนิดหน่อยปั้นให้เป็นรูปร่างนะคะนวดให้นุ่มนะคะก็จะจับตัวเป็นก้อนสวยงามนะคะและสามารถนำไปปั้นได้เลยนะคะส่วนดินน้ำมันนั้นถ้ามีมีความแข็งตัวมากเกินไปนะคะเด็กๆจะต้องนำไปผึ่งแดดนิดนึงนะคะ ไปผึ่งแดดประมาณห้านาทีจากนั้นนำมานวดนะคะให้เข้ากัน เด็กๆก็จะสามารถนำไปใช้งานต่อได้เลยนะคะ วิธีการปั้นนั้นเด็กๆจะต้องคิดก่อนว่าเด็กๆเนี่ยจะปั้นแบบไหน นะคะจะปั้นรูปอะไรนะคะจากนั้นก็ ปั้นได้เลยนะคะ ถ้าเป็นการปั้นแบบขดรูปนะคะขดนะคะ ให้เด็กๆใช้มือนะคะคลึงดินน้ำมันให้เป็นเส้นยาวๆนะคะหมุนหมุนหมุนนะคะเป็นเส้นยาวๆให้มีความหนา เท่าๆกันนะคะ จากนั้นก็ขดให้เป็นรูปร่างอย่างที่เด็กๆต้องการเลยการปั้นดินน้ำมันแบบขดสามารถปั้นเป็นรูปอะไรได้บ้างคะ อ่าหอยทากได้ไหม งูได้หรือเปล่า ใช่ค่ะถูกต้องแล้วค่ะ เด็กๆดูตัวอย่างวิธีการปั้นแบบขดให้มันเป็นรูปนะคะอ่าอาจจะเป็นสีเขียวเห็นไหมคะขดให้เป็นรูปวงกลมปั้นขดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปสามเหลี่ยมนะคะหรือปั้นขดให้เป็นรูปร่างต่างๆรูปกบรูปเป็ดนะคะหรือการปั้นขดให้กลายเป็นตัวเลขเป็นตัวอักษรกอไก่ เอ บี ซี ก็ได้นะคะอันนี้คือตัวอย่างค่ะ สำหรับการปั้นเป็นสิ่งต่างๆนะคะเด็กๆเราสามารถปั้นดินน้ำมันให้เป็นสิ่งต่างๆได้เพียงแค่นึกหรือว่าจินตนาการนะคะในสิ่งที่ต้องการที่เราจะปั้นแล้วพยายามบีบนะคะบีบให้กลายเป็นรูปหรือปะให้กลายเป็นรูปปั้นให้กลายเป็นรูปนะคะดินน้ำมันหรือดินเหนียวจนได้ลักษณะของสิ่งที่เรานึกไว้เด็กๆจะต้องฝึกฝนบ่อยๆนะคะเราถึงจะได้ปั้นได้คล่องแคล่วว่องไวนะคะอ่านอกจาก จะต้องฝึกฝนบ่อยๆแล้วเด็กๆต้องมีจินตนาการที่ดีด้วยนะคะะมาดูรูปร่างต่างๆนะคะรูปปั้นเลขารูปคณิตนะคะเป็นรูป ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเห็นไหมคะเป็นรูปไข่วงกลมวงรีเป็นรูปพีระมิดสามเหลี่ยมนะคะต่อไปเป็นปั้นเป็นรูปผลไม้ก็จะเป็นรูปมังคุดนะคะรูปส้มรูปสตรอเบอรี่นะคะรูปสตรอเบอรี่นั้นเด็กๆสังเกตนะคะเราจะใช้เทคนิคการใช้ไม้จิ้มฟันหรือสิ่งที่มีความแหลมคมนะคะนำมาจิ้มจิ้มจิ้มนะคะจากนั้นก็ จะกลายเป็นรูนะคะจะได้เป็น เมล็ดหรือผิวของสตรอเบอรี่นะคะที่มีความสวยงามจากนั้นนะคะการปั้นเป็นรูปสัตว์นะคะเด็กๆสังเกตนะคะจะเป็นรูปงูเราจะใช้วิธีการขดนะคะแล้วก็ การปะ ติดปะตาแล้วก็ลิ้นนะคะการปั้นเป็นนกเห็นไหมคะเราจะสามารถใช้ดินน้ำมันที่มีหลากสีสันนะคะมาตกแต่งให้สวยงามได้ค่ะ ทีนี้เด็กๆมาดูเรื่องของการปั้นที่เป็นรูปภาพนะคะ รูปภาพที่หนึ่งนะคะการปั้นแบบธรรมชาติแสนสวยนะคะในตัวนี้นะคะเด็กๆจะต้องใช้ ไม้กระดานนะคะในการปั้นถ้าเราจะปั้นบนฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้ใช้ไม้ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดรองพื้นก็ได้นะคะหรือปั้นบนกระดาษแข็งก็ได้แต่ถ้าบนกระดาษแข็งนะคะกระดาษจะงอนะคะจะไม่สวยนะคะ อขอเป็นไม้กระดานแบบสวยๆนะคะจะได้แข็งแรงหน่อยนะคะเด็กๆจะต้องปั้นพื้นหลังก่อนคือการลงพื้นหลังนะคะให้ราบสวยนะคะแบ่งเป็นท้องฟ้าแบ่งเป็น พื้นน้ำนะคะหรือผืนดินที่เด็กๆต้องการนะคะเป็นสัดส่วนจากนั้นเด็กๆก็ปั้นสิ่งต่างๆหลากสีนำมาตัดแปะติดแปะให้สวยงามนะคะแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามโดยการใช้อุปกรณ์เสริมนะคะไม้จิ้มฟันไม้บรรทัดดินสอต่างๆนะคะทำให้เกิดรูปภาพที่สวยงาม ต่อไปนะคะรูปปั้นที่สองก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงของฉันนะคะเป็นรูปนกเห็นไหมคะเด็กคนนี้เลี้ยงนกนะคะก็เลยปั้นนกไว้เป็นสัตว์เลี้ยงของเขาเราจะใช้ดินน้ำมันนะคะที่สีตรงกันข้ามกับพื้นหลังนะคะเพื่อที่จะให้เกิดความเด่น นะและความชัดเจนของรูปภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะทำให้ภาพดูมีชีวิตชีวาสมจริง ถ้าเป็นดอกไม้แสนสวยนะคะเราจะใช้พื้นหลังที่มี สีแตกต่างกันนะคะ เราจะไม่ระวังให้ดินน้ำมันนะคะแต่ละสีนะไปปนกันนะคะถ้านำดินน้ำมันแต่ละสีนะไปปนกันนะคะก็จะเกิดการเหลื่อมล้ำของสีนะคะจะทำให้เหมือน ดินน้ำมันที่มันเปื้อน จากสีนี้เป็นสีนี้นะคะเอาดินน้ำมันสีหนึ่งมาเปื้อนกับสีหนึ่งก็จะกลายเป็นสกปรกเลยนะคะเด็กๆนะ ในหัวข้อต่อไปนะคะจะเป็นงานทัศนศิลป์ประเภทงานปั้นในท้องถิ่นของพวกเรา เด็กๆสังเกตดูนะคะ รูปภาพที่คุณครูให้มานะคะจะเป็นงานประติมากรรมหรืองานที่สร้างขึ้นมาเป็นงานประเภทงานปั้นนะคะที่เป็นทัศนศิลป์ที่น่าสนใจว่าจะเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่อำเภอบ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีนะคะมีการเขียนลวดลายที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีทรวดทรงที่สวยงามด้วยเห็นไหมคะเด็กๆคล้ายกับแจกันใช่ไหมคะอ่ารูปภาพที่สองนะคะเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีมีการแกะสลักเนื้อดินอย่างสวยงามให้เป็นรูปลายรูปทรงรูปทรงต่างๆนะคะเป็นลายไทยนะคะเด็กๆสวยงามมากๆเลยและรูปปั้นที่สามนะคะเป็นรูปปั้นนูนต่ำ ภาพเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์นะคะทางพระพุทธศาสนาบ้างทางศึกสงครามนะคะประวัติศาสตร์ชาติไทยหรือ เป็นทางประวัติศาสตร์ของเป็นเรื่องเล่าของศาสนาต่างๆก็มีนะคะเด็กๆ สำหรับรูปภาพที่เด็กๆเห็นนะคะอยู่ข้างหน้านะคะจะเป็นรูปภาพเกี่ยวกับตัวอย่างของงาน เครื่องปั้นดินเผานะคะที่นำมาใช้งานในปัจจุบันและปัจจุบันก็ยังมีการใช้งานอยู่นะคะเด็กๆไม่ว่าจะเป็นครกครกดินนะคะครกดินนะคะแล้วก็จะเป็นหม้อดินเผานะนำมาทำอะไรเอ่ย แจ่วฮ้อนนะคะ <laughs> แล้วก็จะเป็นรูปภาพของ การ์ตูนน่ารักน่ารักใช้ประดิษฐ์ในสวนใช้ประดับในสวนหย่อมนะคะประดิษฐ์มาจาก ปูนปั้นนะอาจจะเป็นปูนปลาสเตอร์ของเด็กๆด้วยก็ได้นะคะที่เป็นในตามงานวัดนะคะที่เด็กๆชอบระบายสีนะคะนั้นก็จะเป็นงานปั้นที่ทำมาจากปูนปลาสเตอร์นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง เครื่องปั้นดินเผาอำเภอบ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีนะคะเห็นไหมคะจะมีรูปร่างรูปทรงต่างๆแล้วก็มีการลงสีที่ผิวนะคะของวัตถุด้วยนะคะรูปภาพสุดท้ายนะคะก็จะเป็นรูปปั้นนูนสูงนะคะที่อยู่ตามกำแพงนะคะของสถานที่สำคัญสถานที่ที่มันออกจะแบบโบราณโบราณนิดนึงนะคะเด็กๆก็จะเห็น เครื่องอที่ที่จะปั้นเป็นรูปอของ พระของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ที่คนเขานับถือเชื่อถือนะคะก็จะปั้น ติดไว้นะตรงข้างกำแพงนะคะนี่ สวยงามมากเลยนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างงานทัศนศิลป์นะคะที่ อยู่ในท้องถิ่นของพวกเรานะคะเด็กๆลองคิดดูสิคะว่าในจังหวัดชลบุรีนั้นเด็กๆนอกเหนือจากงานจักสานแล้วเด็กๆก็จะเห็นงานปั้นนะคะที่มีความสำคัญที่เด็กๆเคยเคยเห็น เคยผ่านหูผ่านตาเด็กๆมาแล้วก็จะมีอะไรบ้างนะคะก็จะเป็นตัวอย่าง งานปั้นที่อยู่ในท้องถิ่นของพวกเรานะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะไว้ชั่วโมงหน้านะคะเด็กๆเราจะเจอกันในวิชา นาฏศิลป์ค่ะสวัสดีค่ะ